สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูผัดเผ็ดค่ะ ผัดเผ็ดวันนี้ก็มีชื่อว่าผัดเผ็ดปลาสับค่ะ และวันนี้ปลาสับที่ใช้ใช้เป็นปลายี่สกค่ะ และวันนี้ก็จะมาพร้อมกับการทำที่ไม่ยากค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ ก็จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าหั่นฉลับไว้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อน กระชายหั่นซอย แล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นใบยี่หร่า แล้วก็ใช้เป็นใบมะกรูดค่ะ ก็ฉีกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ เครื่องแกงก็จะใช้เป็นพริกแห้ง ก็ปรับปรุงตามความเผ็ดที่เราชอบค่ะต่อไปก็คือพริกไทยดำ แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมจีนค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเนื้อปลาสับค่ะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อของปลายี่สกค่ะ อยู่ในปริมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่า สองขีดครึ่งค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ทั้งสามอย่างค่ะ เราจะมาตำให้ละเอียดค่ะ มีพริกแห้ง มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทยดำนะคะพริกจริงๆแล้วจะใช้เป็นพริกสดก็ได้ แต่วันนี้อยากได้ความหอมๆของพริกแห้งค่ะ ก็เลยใช้เป็นพริกแห้งค่ะ ตำมาเรื่อยๆค่ะ เราจะเอาความละเอียดของพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำที่เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่เล็กน้อยก็พอ จากนั้นก็ใส่เครื่องลงไป และขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้เครื่องของเรานะคะ มีความหอมๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากนะคะ ในขั้นตอนนี้ผัดไปเรื่อยๆก็จะมีอาการจามได้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เนื้อปลาสับลงไป จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อปลาจะสุกค่ะ ตรงนี้ก็ใช้ตะหลิวนะคะ ค่อยๆยีปลาให้แตกด้วยค่ะ และในการผัดของเราในวันนี้นะคะ เราจะเน้นผัดเป็นแบบแห้งๆ ผัดแบบเผ็ดๆนะคะ เวลานำไปคลุกกับข้าวเนี่ยจะเป็นอะไรที่อร่อยแล้วก็ฟินมากๆค่ะ ตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระชายลงไปค่ะ ใส่กระชายลงไปก่อนค่ะ กระชายเนี่ยดีต่อสุขภาพนะคะ ก็ใส่เยอะๆได้ยิ่งดีค่ะ แล้วก็มีความหอมด้วย จากนั้นปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ซอสหอยค่ะ ใส่แค่สามอย่างพอค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่ชอบผงชูรสนะคะ ชอบความนัวๆ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ตอนนี้ผัดมาเรื่อยๆค่ะ กระชายก็สุกแล้วและทุกอย่างก็เข้ากันแล้ว เราก็จะใส่เป็นพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีก ใบยี่หร่า แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าใบยี่หร่าจะสลดลงไป จะต้องสลดแล้วก็สุกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใบยี่หร่าผัดไปแล้วก็ไม่สุกนะคะ จะทำให้ใบยี่หร่าดำได้ค่ะ ถ้าใครที่ใส่เป็นใบกะเพราไม่ใช้ใบยี่หร่าก็แบบเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นเทคนิคและขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ นำมาบอกกันค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นก็ปิดแก๊สเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดเผ็ดปลาสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ